อ่อนวอนที่อย่าไปทิ้งตัวลงคุกเข่ากอดขาเธอเอาไว้ ขึ้นกอดพอเธอ คงไม่มีประโยชน์จากคนมันหมดใจแต่ถ้าตัวเธอยังรักยังห่วงใยแต่ถ้าตัวเธอขอร้องเธอนอมีความหมายได้โปรดจะจะฉันไป ได้โปรดอย่าทำร้ายกันเลยถ้าเราขอร้องอ่อนวอนจะอย่าไปทิ้งตัวลงคุกเข่ากอดขาเธอเอาไว้ ปราณเธอเลยอย่าไปมันคงไม่มีประโยชน์ถ้าคนมันหมดใจแต่ถ้าตัวเธอยังรักยังห่วงใยแต่ถ้าเขารักเขารักมันขอมีความหมายที่โปรดอย่าจะฉันไป ได้โปรดอย่าทำร้ายกันเลย
มันมาก <laughs> ตอนนี้นะคะกำลังรอกุ๊บกิ๊บอยู่ ซึ่งเดี๋ยววันนี้ นำเพิ่งเรียนเสร็จนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะไปถ่ายงานต่อที่เซ็นทรัลแจ้งวัฒนะถ้าใครไปก็เจอกันนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเดี๋ยวตอนเย็นนี้จะไปดูเดี่ยวสิบตอนเวลาหนึ่งทุ่มตรงนะคะ ที่พารากอนใครดูรอบนี้ก็อย่าลืมมาเจอกันนะคะ โอเคล่ะ เดี๋ยว ไปละกำลังนั่งรออยู่บนรถซึ่งร้อนมากก็เลยแบบเป็นบ้า แล้วก็ชอบเพลงนี้มาก <laughs> วันนี้มีวันนี้มาคุยทักทายเพียงเท่านี้นะคะ วันนี้ไม่ได้มาขายของนะคะ <laughs> แต่ถ้าใครอยากได้ก็ add ไลน์มาหาลูกน้ำได้นะคะ <laughs> ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ อ๋อแล้วก็หลายๆคนนะคะฝากเออถามเรื่องผมนิดนึงบอกว่า นี่อันนี้คือวันนี้ใช้แกนม้วนผมไฟฟ้านะคะเอ่อ volume มันก็จะได้แบบ volume แน่นหน่อยอะไรอย่างนี้ เพราะว่าเดี๋ยวต้องไปถ่ายงานทั้งวันเดี๋ยวมันจะคลายนะคะ วันนี้ไม่ได้ใช้ไดร์วันนี้เป็นใช้แกนม้วนไฟฟ้า ทู in วันราคาแปดร้อยเก้าสิบ บาทถูกเวอร์แล้วก็ถ้าเป็นไดร์หกหัวราคาก็ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทนะคะ แต่ถ้าสมมติว่าลูกค้าคนไหนที่แบบว่าเคยซื้อของอย่างอื่นนู่นนี่นั่นมาเดี๋ยวลูกน้ำลดให้อยู่แล้วแน่นอนนะคะ แล้วก็อะไรอีกอะหน้าม้านะคะ ตัดที่ร้านเดอะลูปนะคะ ตรงเมเจอร์รัชโยธินชั้นสองและถ้าผมดัดนะคะ ดัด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 ดิจิตอลนะคะ ดัดที่ร้านมองซีเออร์ร้านของพี่ไม้ของน้าไม้นั่นของลุงไม้นั่นเองนะคะ ก็สามารถไปได้ที่ ซี ดี ซี ตรงเลียบทางด่วนรามอินทราราคาไม่แพงด้วยนะคะ ใครอยากทำอะไรหรืออยากจะสอบถามเรื่องผมเรื่องสีอะไรอย่างเงี้ยถ้าลุงน้ำมีเวลานั่นก็ตอบให้นะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ เฮ้สวัสดีไปหลายรอบแล้วไม่ไปสักที